สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวพลอีกเช่นเคยครับผม นี่บ่าวพลก็จะเสนอเมนูตำตีนไก่ครับ ตำเผ็ดๆใส่พริกแห้งครับผม บ่าวพลเอากระดูกออกแล้วเด้อครับ เอาออกแล้วเรียบร้อย กินง่ายครับ ยำกรุบๆเลย บ่ต้องเอากระดูกออกง่ายยากนะครับ มาครับมา มาแซ่บๆนำกัน เมนูยั่วน้ำลาย วิธีทำก็มีเด้อครับ วิธีเอากระดูกออกก็มีครับผม รอชมได้ครับผม เอามาครับ แซ่บๆนำกัน สลัดกรอบ ก็มีแตง สลัดกรอบครับ ผักกับ กินง่ายครับ สบายเลย บ่ต้องเอากระดูกออก แซ่บหลาย ยำกึดๆครับผม บ่าวพลเฮ็ดกินรอบที่สองแล้วครับนี่ แซ่บครับ มันติดใจเลย แต่กี้บ่ได้เอากระดูกออกครับ มันจั่งใดล่ะ กินเสียอรรถรสครับผม จั่งซี้ใส่เอา ใส่เอาเลยครับผม แซ่บหลาย ต้องค่อยๆเอาออกครับผม ใจร้อนบ่ได้ ใจร้อนมันจะเละเลยครับ อย่าต้มนานครับ ต้มจัก 3 นาทีถึง 5 นาทีก็พอครับ เพราะแต่หนังมันใสนี่ก็พอแล้วครับ คันเกินกว่านั้นไปคือเอาออกบ่ได้ครับ คือเปื่อยไปเบิด นี่บ่าวพลต้มแล้วก็เอาออกมาสะเด็ดน้ำ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นประมาณ 3 นาทีครับ ให้เนื้อมันกร้าม บ่าวพลก็เอาออกมา เอาออกง่ายครับ เพราะเนื้อมันกร้ามแล้ว กิโลหนึ่งครับผม แต่ว่าบ่ได้ตำเบิดครับ จ่งไว้อยู่ ย้านกินบ่หมด เริ่มเผ็ดมาแล้วครับ บ่าวพลบ่ได้ใส่พริกสดเลยครับ ใส่พริกแห้งอย่างเดียวเลยมื้อนี้ ยั่วๆ ครับผม เอาให้เบิดครับผม เหลืออยู่สองชิ้น เบิดแล้วครับ แซ่บหลายครับพี่น้อง ลองหามาเฮ็ดเบิ่งเลยครับผม วิธีเอาออกก็เอาออกง่ายๆ ครับ ลองหามาเฮ็ดเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวพลก็สิขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม FC ท่านใดอยากให้บ่าวพลกินอีหยังก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ